มีความเห็นยังไงกับพวกเลขทะเบียนมงคลผลผลรวมดีอะไรพวกนั้นนะครับพอดีสิ้นปีเนี่ยจะออกรถแต่แม่ผมอยากให้ผมหาดูเลขที่ผลรวมดีๆหรือเลขมงคลเอาไว้แต่สำหรับผมไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เลยรู้สึกเปลืองตังค์นะครับอยากขอเงินส่วนนี้ไปแต่งรถแทนครับปลอค่าทะเบียนเนี่ยแม่จะเป็นคนออกให้เลยไม่กล้าขัดใจครับ
อืม ครับ
ความเชื่อต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
อืม
ครับ
คืออ่ารถบ้านชั้นคันแรก
ครับ
สามเก้าเจ็ดห้า
อืม ครับ
ครับ
ชนชิบหายวายป่วง
เออ
ชนหน้าชนหลังแล้วแต่ชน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 คือพ่อฉันก็ขับรถไม่ได้ว่าดีเท่าไหร่พูดตรงหลังจากนั้นมาพอมาเป็นรถตัวเองปุ๊บเนี่ยเรื่องเลขทะเบียนถามว่ามีส่วนช่วยอยู่ส่วนหนึ่ง
อ่า ครับ
อืม
ที่จะทำให้เราแบบเรื่องดวงเรื่องดวงมีมีส่วนช่วยบ้างนิดหน่อย
ครับ
แต่ถามว่าแบบหลักขนาดนั้นไหมก็ไม่
อืม อืม
ครับ
เออหรือแม้กระทั่งอย่างเบอร์โทรศัพท์ที่เขาพูดถึงพวกเบอร์นำโชคเบอร์สวยเบอร์อะไรเงี้ย
อืม
มีส่วนช่วยอยู่นิดหน่อย
ครับ
อืม
แต่ไม่ใช่แบบโอ้โหแบบมาทำให้ชีวิตเปลี่ยนในขนาดนั้นไม่แต่มีส่วน
อืม
เออ
ช่วยจริง
อืม
อืม
เพราะว่า อย่างนี้
ครับ
อย่างของเราไม่รู้ใครจะเชื่อยังไงก็ตาม
อืม
ครับ
พ่อเขาก็มีตำราของเขาในตอนนั้น
อืม
อืม
อย่าเอาเลขหนึ่งเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดมาอยู่บนทะเบียนเดียวกันเด็ดขาด
อืม
คือหนึ่งก็อย่าคู่กับสาม
อ๋อ
สามอย่าคู่กับเจ็ดสามอย่าคู่กับแปด
อืม กูครบเลย
มิน่าล่ะ
ชิบหายทุกเรื่อง
อืม
มีน้องรอบข้างอยู่คนหนึ่ง
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีมานี้จนถึงตอนนี้ชนไปแล้วแปดเคส
แปดเคส
อืม
แปดเคส
เฉลี่ยเดือนละหน
มึงเข้าโตโยต้าบัสจนกระทั่งเอ่อรถใช้ระหว่างซ่อมจนคุ้มซะยิ่งกว่าอะไรอีกเนี่ย
น่ะเหรอ เออ
เออ
แหม่
แล้วเลขทะเบียนน้องคือเลขทะเบียนไม่ดีเลย
อ๋อครับ
ประเด็นคือเลขทะเบียนน้องไม่ดีเลย
ครับ
สุดท้ายนายไปเปลี่ยนเลขทะเบียนมาละ
เป็นไง
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะดีขึ้นไหม
เออ